ไปแลกกันต่อนะครับน้องๆโรงเรียนอนุบาลหนูน้อยเมื่อแรแต่ว่าอะไรก็วันนี้กันเดี๋ยวเข้าแต่ว่ามาคว้ากันก่อนนะครับ
ค่ะ
คณะครูนักเรียนโรงเรียนอนุบาลหนูน้อยเข้าศึกษาดูงานเรียนรู้การปฏิบัติงานการทำข้าวการการออกอากาศนะครับของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย
อืม
NBT สุราษฎร์ธานีเราครับโดยเมื่อแรแต่ว่าครับคณะน้องๆโรงเรียนอนุบาลหนูน้อยนะครับชั้นป สามพร้อมด้วยครูเนี่ยที่ดูแลนะครับมาศึกษาดูงานของสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ก็เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจแก่นักเรียนในเรื่องกระบวนการการทำงานด้านการสื่อสาร ของโทรทัศน์นะครับตั้งแต่กระบวนการการเริ่มต้นการผลิตไปจนถึงการแพร่ออกอากาศจริง ซึ่งจากการมาศึกษาดูงานในครั้งนี้คณะครูก็ได้ตอบรับนะครับนะจากสถานีโทรทัศน์ของเราเป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของการมาศึกษาดูงานของทางคณะครูจากโรงเรียนอนุบาลหนูน้อยค่ะก็ว่างเป็นอย่างยิ่งว่าจะนำความรู้ที่ได้ในแรกวานี้แหละค่ะทางเรื่องของกระบวนการผลิตสื่อเรื่องของการเฝ้าระวังข่าวปลอมหรือว่า fake news เนี่ยแหละค่ะไปต่อยอดถ่ายทอดความรู้แล้วก็ประสบการณ์ส่งต่อให้นักเรียนคนอื่นๆแล้วก็ผู้ปกครองของนักเรียนได้เดี๋ยวเราฟังเสียงน้องๆนักเรียนแล้วก็คุณครูกันสักนิดค่ะ
รู้สึก ดีแล้วก็ตื่นเต้น ผมก็จดไว้ ที่ห้องถ่ายทำแล้วก็ master ห้อง master control room แล้วก็ห้อง control ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิรันพัฒน์สุวรรณศิลป์ค่ะ ชื่อว่าน้องแครอทค่ะ น้องรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ได้เหมือนว่าการเรียนรู้ของในการเป็นนักข่าวอะค่ะ หรือว่าสัมภาษณ์งานอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็คือวัตถุประสงค์ในการจัดทัศนศึกษาเยี่ยมชมสถานที่นะคะ ก็คือเราเลือกจากการที่ว่าให้นักเรียนได้ มีประสบการณ์ตรงนะคะ ก็คือจากที่ว่าเขาได้ดูได้เห็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือได้เขาให้มาพบสถานที่จริงนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเขาในการที่จะเป็น การประกอบอาชีพในอนาคตก็เป็นไปได้ค่ะ ในส่วนนี้ทางโรงเรียนก็เลยเลือกสถานที่แห่งนี้ในการที่จะให้นักเรียนมาทัศนศึกษาค่ะ สิ่งที่จะได้ไปต่อยอดให้กับนักเรียนก็คือว่าก็อาจจะได้ในส่วนของในส่วนของที่ ข่าวหรือว่าข้อมูลต่างๆอะค่ะที่ว่าเราได้รับมาเนี้ยก็ต้องมีการผ่านการกรองการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนที่จะนำเข้าสู่ ให้สาธารณชนได้รับทราบอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับแล้วบรรยากาศอะไรแต่ว่าแต่วันนี้น้องๆก็ยังอยู่นะ
ค่ะ อ่า
คนละคนละทับกัน
คนละทับแรกแต่ว่าทับหนึ่ง
อ่าวันนี้ทับสอง
วันนี้ทับสอง
ต่อเช้าทับสามวันนั้นไหม
<laughs>
<laughs> แล้วก็ก็มาชมกันนะครับก็เห็นน้องๆพูดแล้วก็ได้ความรู้นะ
ได้เดี๋ยวเด็กๆจะได้ขึ้นไปดูอีกสองห้องด้วยนะคะเมื่อวานนี้มีน้องๆจดเลคเชอร์อู้น้องสนใจมากจดเอาไว้เลยว่ามีอะไรมั่ง
อืม ขึ้นใจมา ครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่เราขึ้นไปข้างบนนะลูกเนาะอ่านะคะ